พุทธบริษัท ทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องทาง ก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธา ญาติโยมท่านสาธุชนแห่งครั้งหนึ่ง วันนี้อากาศบรรยากาศ ก็หนาวพอสมควร บ่ฮ้อนเกินไปและก็บ่หนาวเกินไป ก็คือฮือธรรมอากาศนะ เย็นสบายในตอนเช้า ญาติโยมตื่นขึ้นมาเจ้าเจ้า ได้ยินเสียงนกเสียงกาไก่ขัน มันเป็นธรรมชาติ ของคนเฮา ได้อยู่กับธรรมะอยู่กับธรรมชาติ ดังที่สำนักปฏิบัติธรรม วัดพระบาทอุดมณบ่อสาวา ญาติโยม นกเขาเนอะ ตื่นตั้งแต่เช้า มันมาเกาะใกล้กับ ลานที่เราจะเอาเข้าไปอ่อยข้าวสาร ข้าวสารไปอ่อย พออ่อยเข้าสัก กำประมาณสัก เจ็ดโมงเนี่ยญาติโยมมันก็จะพลูบินลงมา ลายดินลายทรายประมาณห้าหกสิบตัวเออมันบ่ไปไหนเนอะ มันอยู่ ใกล้ๆเนี่ยมันว่ามันปลอดภัย และพร้อมกันนั้นก็มีนกเอี้ยงนกเอี้ยงก็ซอนมานกเอี้ยงดำ นกเอี้ยงนี่มักจะชอบกินข้าวสุก ข้าวสุกคือข้าวเย็นเก่า จากนกเอี้ยงก็เป็นนกจอกน้อย จากนกจอกน้อยก็มีจ่อนสองสามตัว ก็มากินร่วมกัน แล้วก็มีนกกำปูด นกกำปูดนี่มันก็เสาะกินของมันคนเดียว อูดอูดอูดเนี่ยตามใกล้ๆหิมหิม นกกำปูดนี่มันจังมันจังไปเสาะลักกินไข่เปิ้นไข่นก <coughs> เขาพ่องไข่นกเอื้องพ่องเป็นหัวขโมยที่ดีนกกำปูดเนี่ยก็มีสักสองสามตัว พร้อมกันนั้นก็มีนกกาเหว่า นกกาเหว่าก็ฮ้องตั้ง หม้อเจ้าหม้อแรง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยญาติโยมมันอยู่ร่วมโลกเรา เป็นธรรมชาติ เป็นการอยู่ทำให้ธรรมชาติเนี่ย มีความอบอุ่น และก็มีความม่วนความเย็นอกเย็นใจ นี่ วัดวาอารามเป็นที่อยู่ที่อาศัย ของสรรพสัตว์ทั้งหลายญาติโยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดที่มันเป็นป่าเป็นเขา ลำเนาไพรอยู่ที่ ลึกๆเดิกๆเนี่ยมันจะมีสรรพสัตว์ทั้งเก้งทั้งกวางทั้งงู งูพิษงูเห่า งูหลามงูเหลิมเนี่ยมีญาติโยมแต่มันเปิ้นบ่ได้ไปทำร้ายมัน เพราะว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายน่ะเป็นเปื้อนเกิดเปื้อนแก่เปื้อนเจ็บเปื้อนตายเดียวกัน เปิ้นจึงบัญญัติศีลห้าไว้ให้เฮาอยู่ร่วมกันกับสัตว์ว่าปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอืม คือเฮาและท่านทั้งหลายคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เบียดเบียนซึ่งกันและกันบ่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ที่มีชีวิตหน่ออินทรีย์ รวมมาถึง สัตว์ประเสริฐคือคนเฮาเป็นสัตว์ใหญ่ เรียกว่าคนเนี่ยฉลาดกว่าสัตว์ทั้งหลาย รอบรู้ ในทุกสิ่งทุกอย่าง และไปนิพพานได้ คือความสงบเย็นได้ก็ มนุษย์คนเฮาเนี่ย แต่สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายมันแค่ไปถึงสวรรค์ ไปถึงสวรรค์ไปถึงที่สุขสงบเย็นได้เช่นเดียวกัน แต่มาถึงนิพพานนะญาติโยมนะ และก็อยู่ร่วมกันเปิ้นก็บัญญัติ ศีลข้อสองแห่งญาติโยมศีลข้อสองเนี่ยบ่ฮื้อ ลักเล็กขโมยน้อยยิบฉวยของกันและกันอยู่กันอย่างไว้เนื้อเชื่อใจญาติโยมนะ ไว้เนื้อเชื่อใจ นี่ก็คือของไผของมันมีกรรมสิทธิ์นะ บ่ฮื้อโลภบ่ฮื้ออำบ่ฮื้อเบือดบ่ฮื้อบังจะฮื้อสังคมเฮาอยู่ โดยความเป็นปกติสุข อันนี้ศีลข้อที่สามบัญญัติไว้อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พึงเว้นถือเอาสิ่งของที่เจ้าของบ่ได้ให้ โดยอาการขโมยยิบฉวยของบุคคลอื่น สังคมบ้านสังคมเมือง สังคมทั่วไปเดือดร้อนถึงประเทศชาติบ้านเมืองก็เพราะว่า โลภอำเบียดบัง คดโกง ซึ่งกันและกันเนี่ยวิ่งราว วิ่งราว ช่อฉนเอาของอื่นมาเป็นของตนเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ว่าสังคมสุขสังคมโลกจะอยู่ได้ความเป็นปกติสุขก็จะไปเบียดเบียน ลักเล็กขโมยน้อยโลภอำของคนอื่นอืม นี่ศีลข้อที่สอง ข้อที่สามเปิ้นบัญญัติศีลไว้ข้อที่สามนั่นก็คือ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พึงเว้นจากการ ที่บ่ละเมิดของรักของชอบใจของคนอื่นเขา เป็นผู้ อยู่เป็นครอบเป็นครัวบ่ฮื้อนอกอกนอกใจที่รักสามีเมียแปลงของตนเองเนี่ย อันนี้ก็เป็นบ่อเกิดแห่งความเดือดร้อนญาติโยม นี่เราได้ฟังข่าวได้ดูโทรทัศน์ได้ อ่านหนังสือพิมพ์ ฟังข่าววิทยุโอ้ ฆ่าฟันบั่นแตงกัน บุกหูตีตากัน ละวาดละแวงซึ่งกันและกันเนี่ยญาติโยม เนี่ยมันมนุษย์คนเฮานี่เกิดมามันยากมันลำบากกว่าจะเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยญาติโยม เฮาก็เอาจิตใจไปเป็นสัตว์เถียนะจิตใจไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทะเลาะวิวาทอืม ข่มเหงกันเด้งร้ายกัน อย่างเราทราบข่าวว่ามีตำรวจ ตชด.ไปทำงานภาคใต้ ที่จังหวัดนครปฐมปิกมาเนี่ยญาติโยม เอาปืนมายิงเมียของตนเองแฟนของตนเองซึ่งเป็นครูนะอายุยังหนุ่มยังน้อย หวาดระแวงหาว่ามีจู้มี คบชายอื่นเนี่ยหวาดระแวง เอาปืนมายิงแล้วก็มายิงตัวเก่า ยิงตัวเก่าตาย มันเสียมันเสียทุกสิ่งทุกอย่างหมดสภาพของความเป็นมนุษย์เป็นคนที่เป็นบุคคลที่ฉลาด บ่นึกถึงพ่อแม่ของตนเองที่ได้ชุบได้เลี้ยงได้ส่งได้ห้ามได้เฮียนได้ศึกษา เรียกว่ากำกึด กีดก้อมญาติโยม เนี่ยคือขาดหลักธรรม ขาดหลักธรรมขาดที่ปรึกษาหลักธรรมะ ตัดปัญหา แบบสั้นๆบ่คิดยาว บ่กึดยาวบ่มีขันติความอดทนทำอะไรอย่างไปก็ ทำด้วยตัดสินใจด้วยตนเองเนี่ยญาติโยมนะ เฮาเป็นเจ้าพุทธนับถือพระพุทธศาสนา สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นนั้นมันมีเหตุมีปัจจัย มีปมมีดันมีเงื่อนมีงำ พระพุทธเจ้าสอนให้เราแก้ไขที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ไขที่ปลายเหตุนะ ต้นเหตุก็คือสมุทัยเป็นเหตุที่ทุกข์เกิด ทุกข์คือตัวปัญหานี่ญาติโยม คือแก้ไขที่ต้นเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไรหยัง อืม ถ้าอู้จาบ่เข้ากันก็ตกลงปรงใจอย่าไปทะเลาะบอกแว้ง อย่าไปมี อหังการมะมังการทิฏฐิเข้า ตนเองว่าเอาตนเองว่าอายังก็เอาตนเองว่านี่ญาติโยมนี่สำคัญ คือบ่ได้มองโลกในแง่ดีอืม ถ้ามองโลกในแง่ดีเราก็จะมีความสุขอยู่โลกนี้ได้อย่างสบาย อันนี้ครอบครัวเนี่ยมันเป็นทุกข์เป็นร้อนมีปัญหาตึงวันนี้เพราะเฮากิเลส มีโลภมีโกรธมีหลงนักล่ำไป บ่เข้าวัดเข้าวาบ่นำพาชีวิต คือได้ไปประพฤติปฏิบัติ บ่ได้เอาคนอื่นมองที่มันทุกข์มันยากกว่าลำบากกว่าเฮานี่แหมนักญาติโยมนะ แหมนัก เพราะฉะนั้นก็เฮาก็ต้อง อยู่ด้วยเมตตาธรรมอยู่ด้วยความรัก อยู่ด้วยความผูกพันนี่เป็นสิ่งสำคัญ นี่สิ่งข้อที่สามละเมิด ของรักของชอบใจ คิดผิดอกผิดใจคิดออกไปจากผัวรักเมียแปลงของตนเองเนี่ยมันผิดศีลข้อสาม ข้อที่สี่ ศีลธรรม ที่เฮาศีลห้าเนี่ยก็คือรักษาศพปาก บ่เป็นคนพูดเท็จบ่เป็นคนพูดส่อเสียด บ่เป็นคนพูดคำหยาบบ่เป็นคนที่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ พระพุทธเจ้าบัญญัติศีลข้อที่สี่เนี่ยเพื่อให้สร้างความมั่นคง สัจจะมีความสัตย์ซื่อต่อกัน คนเฮาถ้าบ่สัตย์ซื่อต่อกันมีจิตใจบิดผิว รับการบังใบอืม เออ ตั้งหน้าก็ว่าอย่างตั้งหลังก็ว่าอย่างนี่โอ้บ่ได้ความญาติโยมนะ อันนี้ก็คือจะต้องรักษา ศพปากของตนเองอย่าไปพูดที่มันเป็นความจริงหาสาระประโยชน์บ่ได้ พระองค์จึงบัญญัติศีลข้อที่สี่ไว้ว่า มุสาวาทา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ พึงเว้นจากการพูดเท็จพูดที่บ่เป็นความจริงญาติโยม ถ้าเราได้ไปปะไปสลนกับคนอู้ที่บ่เป็นความจริงให้อยู่ห่างๆเพราะคนนั้นบดีละส่อเสียดบดีส่อเสียดคนอื่น เป็นคนที่บดี โบราณเปิ้นก็บอกว่าเว้นหมาฮื้อปอศอก เว้นวอกฮื้อปอวา เว้นคนพาลานี่ฮื้อไก่อย่าไปคลุกคลีญาติโยม จะไปอู้สนทนาเอาสนุกสนาน บางคนมันอู้ไปสนุกสนาน บ่นึกถึงสภาพที่เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น แก่ครอบครัวแก่สังคมแก่วัดวาอาราม อู้ไปด้วยความสนุกสนานเนี่ย เป็นการพูดเท็จบางทีปั้นน้ำเป็นตัว สิ่งที่มีบ่ฮู้บ่มีก็บ่ฮู้ในญาติโยมเออนอปอกรรมไปโดยเปิ้นนี่ก็ เฮาเป็นคนฉลาดเป็นคนฮู้ เอาหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติ เนี่ยพระพุทธเจ้าคือเว้นจากการพูดเท็จ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นี่เป็นข้อที่สี่ เพื่อให้สงบสุขสังคมในโลกอยู่ได้ปัจจุบัน ศีลข้อที่ห้าสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลข้อที่ห้าเนี่ยพึงเว้นจากการเสพสุรายาเมา อันเป็นเครื่องดองของเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ยุกยายาบงยาบ้ายาอียาเค รวมอยู่นี่หมดอ่ะญาติโยม รวมอยู่ที่ข้อห้า พึงเว้นจากการเสพของมึนเมาฮื้อโทษฮื้อตา ญาติโยมได้ฟังข่าวแล้วโอ้สลดจิตใจในปัจจุบัน ไปทางไหนเนี่ยก็มีด่าน มีด่านเกิด เฮาไปทางเชียงใหม่นี่ก็สองด่าน ด่านที่ชัยปราการนี่ก็ด่านบ้านอาย แล้วก็ไปถึงเชียงดาวก็ด่านแก่งปันเต้า ญาติโยมเตี้ยรถจะฟังไปเนี่ยทำเวลาโอ้รถเปิ้นเกิด เกิดเรื่องอย่างก็ถามว่าเกิดหายาเสพติดว่าเออ ก็แสดงว่าคนกล้าคนขาย ทำลายชาติเยาวชนของเฮานี่ยังมีอยู่ญาติโยมนะ แต่ว่าอาตมาก็ได้เคยไป ได้เคยไปหลายประเทศญาติโยม ไปประเทศที่มันเจริญอย่างประเทศอเมริกา ประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่เพิ่นเจริญนะญาติโยมอย่างประเทศจีนเนี่ยเพิ่นปัจจุบันเนี่ยด่าน ด่านตรวจคนด่านต่างๆที่รถสัญจรไปมาเนี่ยเพิ่นบ่มีละ เพิ่นใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดญาติโยมนะกฎหมาย ถ้าไผกล้าไผขายไผเสพเปิ้นจับเปิ้นยับนี่กฎหมายเคร่งครัดยึดทรัพย์ยึดหยังหมดนะ บางทีก็ประหารชีวิต เพราะทำลายชาติบ้านเมือง เนี่ยญาติโยมทำลายชาติบ้านเมือง เนี่ยเราไปตามถนนหนทางต่างๆเนี่ยโอ้ถนนสะอาดสะอ้าน อย่างประเทศจีนนี่ก็เคยไปหลายครั้ง ก่อนๆมาเปิ้นบ่พัฒนาบัดนี้เปิ้นพัฒนาหมดถนนหนทางดี แต่ว่าจะเข้าเมืองเปิ้นนะญาติโยมบ่มีด่าน เปิ้นใช้ ระบบการถ่ายภาพ การถ่ายภาพรถจะเข้าจะออกเนี่ยเปิ้นถ่ายภาพพับเป๊บพับเป๊บพับเป๊บเช็คเอ็กซเรย์ไป เช็คเอ็กซเรย์ไปในตัวบ่ใช้คน นะ ก็ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเปิ้นเนี่ย ไปไหนคล่องแคล่วว่องไวบ่ต้องมีกลวยบ่ต้องมีด่านบ่ต้องมีคนเปลือง ที่มาอยู่ตามถนนหนทาง เขาสังเกตว่าตำรวจทหารเนี่ยอยู่เกิดถนนหนทางก็แสดงว่าประเทศเฮาเนี่ยยังบ่เจริญเตื้อญาติโยมนะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ประเทศเปิ้นสะอาดสะอ้าน เสาะหาตำรวจ ทหารนี่บ่มี แต่เปิ้นใช้ระบบคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ดูถนนหนทาง และระบบแจ้งภัยแจ้งภัย ถ้าแจ้งภัยโทรศัพท์ไป หนึ่งเก้าหนึ่งกาหนึ่งเก้าเก้ากาอย่า สามนาทีห้านาทีเนี่ยเปิ้นจะมาถึงแล้วเออคือระบบอย่างนี้ ประเทศอเมริกาก็เหมือนกันเปิ้นเจริญนะญาติโยมนะ ถ้ามีเหตุเพศภัยอันใดเกิดขึ้นเนี่ยเปิ้นเตรียมสแตนบายไว้ตลอดเวลา อืมแต่นำหนทางเนี่ยก็มีสลามบก หรือว่า ตำรวจ ทางบกตำรวจ ที่ดูแล ถนนหนทางตามไฮเวย์ตามต่างๆขี่รถฟั่งฟ้าวนี่บ่ได้ เปิ้นจำกัดขีด ในโซนของโรงเรียนเนี่ยโซนของโรงเรียนโซนของ ชุมชนแออัดเนี่ยเปิ้นจะขี่รถแบบ คืออยู่ในลิมิตอยู่ในความ เรียกว่าสี่สิบห้าสิบกา ถ้าออกไฮเวย์ออกถนนหลวงนี่ขี่จ้าก็บ่ได้ละญาติโยมเปิ้นบังคับเมื่อขี่ตามลิมิตเปิ้น แปดสิบเก้าสิบนะอันนี้ได้ไปหัน ได้ไปหู้ได้ไปทราบหันบ้านเปิ้นประเทศชาติบ้านเมืองเปิ้นการกรุงรุ่งเรืองเจริญ บ่มีบ่มีด่านที่จะตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดเรื่องของมึนเมา อู้ถึงเหล้ากันมันญาติโยมนะ เหล้าสุราเนี่ยเปิ้นบ่ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้น คือบ่ไปนั่งกันห้อมล้อมตั้งแต่เช้าถึงค่ำถึงเย็น บ้านเฮานี่ยังก็ฉลองฉลองฉลองนะ มีงานศพงานซากอืม คนที่จะกางเต็นท์กางยังทำความสะอาด กางเต็นท์กันยังเอาละเออเริ่มละเริ่มละอืมและช่วงงานศพนั้นกินกันตลอดเวลา ในโรงครัวในห้องอาหารที่จัดทำเลี้ยงแขกก็มีแต่เหล้าแต่สุรา บางศพบางงานนี่โอ้เสี่ยงเงินเป็นหมื่นญาติโยม หลายหมื่น ขวดกองทะลึบขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดสปะเออ ก็เฮาเสียไปโดยบ่ใจเหตุอืมอันนี้อยากจะให้เราและท่านทั้งหลาย ได้คิดพิจารณาถึงศีลห้าข้อที่ห้าเนี่ย เพิ่งเว้นจากเสพสุรายาเมาอันเป็นเครื่องดองของเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท โทษของการเสพสุราเนี่ยมันมีหกประการ ดังเป็นผูกเป็นคำกรสอนใจไว้ว่า อันสุราเมรัยใครเสพติด พาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย หนึ่งทรัพย์สินของตนนั้นพลันวอดวาย สองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา สามเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ สี่คนตำหนินินทาพาอับเฉา ห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมา หกปัญญาเขาหดหมดสิ้นเอ่ยเนี่ยมีโทษถึงหกประการ <laughs> ญาติโยม โรคภัยไข้เจ็บโรคที่เกิดขึ้นจากพิษสุรานี่โอ้หนึ่ง โรคทอนซิลอักเสบ กินข้าวกินข้าวมันไปเผาลูญาติโยมมันมีเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ย ยิ่งเหล้าเถื่อนเหล้า ที่พิษเองทำเองต้มเองเนี่ยดีกรีมันก็หนัก แล้วก็บางที่บางแห่งบอกว่าจะฮื้อดีกรีของเหล้า มันฉุนมันขึ้นดีกรีแห้งเนี่ย เอายาพิษเข้าใส่วะญาติโยม นะยาพิษก็ใส่ ที่เขาเล่ากันว่าบางทีเอาหญ้าคาเนี่ยไปจุ่มกับมอกซม กับมอกซนเนี่ยยาฆ่าหญ้านี่นะ เออ จุ่มแล้วเอาไปจุ่มที่เหล้าดองเหล้าขาวโอ้ มันมันเละเวยเออมันเละเวยมันขึ้นโดย คนเฮาก็บ่ฮู้ ที่บ่ฮู้นี่เพราะมันอามีอวิชชาสนุกสนานกินไปเพลิดเพลิน โอ้กลัวมันร่างกายเฮานี่อดรนทนได้มีความต้านทานอยู่เป็นอย่างเตื้อ ตอนที่ร่างกายอดรนทนบ่ได้นะครับเป็นตับเป็นปอดเป็นทอนซิลเป็นโรคกระเพาะโอ้ทุกทนทรมานญาติโยมนะ ทุกทนทรมาน บางคนกินเหล้าติดเหล้าเป็นลิซึมนะลิซึมหมายความว่าถ้าบ่ได้กินเนี่ย มันมันส้มปากมันส้มปาก มันมีอย่างขาดขึ้นมาจะต้องจิ้มอยู่ตลอดเวลา เรียกว่ามตลวเมาตลอดวันซ้อมตัวเองตัวเก่า นะบางทีซ้อมตัวเก่ายุบยุบเป็นตี้เป็นตี้ เออ บางทีสุมาเตะมาเลียปากก็ยังหมูเตื้อยุบเป็นตี้เป็นตี้โอ้สภาพของความเป็นมนุษย์เป็นคนหมดไปญาติโยมนะ เป็นที่น่าสังเพชเวทนา ต่อคนที่ติดสุรายาเมา แต่นั่นแหละญาติโยมคนเฮาท่านหลงเหียอย่าง หลงกับสิ่งเหล่านั้นไผห้ามตึงบ่ฟัง บางทีก็อวดตนอวดตัวนะ อยากจะโชว์ตัวเองว่า เป็นผู้ที่มีความสามารถที่จะดื่มจะกินอวดโชว์คนอื่น เนี่ยอย่างคนที่ไปกระทำชำเราไปเต็กไปเมกเปิ้นเยาวชนเนี่ย สุดท้ายสรุปแล้วก็เรื่องเหล้าเรื่องเหล้าเรื่องยาเนี่ยหาว่าเมาบ่ฮู้ กลัวจะฮู้ตัวก็อยู่ในคอกปะกลัวจะฮู้คิงน้ำปิงปอแห้งญาติโยมนะ อันนี้ก็เรื่องของศีลห้า ศีลห้านี่เฮารับจากตุเจ้าไปก็พึงประพฤติปฏิบัติ เป็นศีลประจำมนุษย์คนเฮาทุกคนที่จะพึงประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้ว่าบ่ได้รับจากตุเจ้าพระสงฆ์บ่มีการมีงานเฮาก็ปฏิบัติด้วยตนเอง ตื่นขึ้นมาก็พึงเว้น จากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีเมตตาธรรม ข้อสองก็พึงเว้นจากการคิดโลภอำของคนอื่น ข้อสามคิด เว้นจากการบานอกอกนอกใจที่รักสามีเมียแปลงของตนเอง
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็น